เกมคู่ต่อไปเนี่ยแม่ถือว่าสูสีใกล้เคียงเลยครับทางด้านยามินตอนนี้อันดับโอ้โหถือว่าตอนนี้เป็นหัวตารางอย่างแท้จริงเลยครับ ช่วงหลังนี่เก็บชัยชนะเป็นว่าเล่นเลยครับ เช่นเดียวกับบางลำเจียกครับเกมนี้นะ3แต้มใครเก็บเอาไว้ได้สำคัญจริงๆครับ เกมครึ่งแรกใกล้จะเริ่มครับวันนี้บางลำเจียกก็ยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมครับ กองหน้าวันนี้ยังเป็นช้างครับ มีโอบอลครับยาแกนหลักยังอยู่กันครบครับแบงค์ ส่วนทางด้านยามินวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ กองหน้าใช้เป็นแก๊ปครับ วันนี้ได้พี่ดอนกลับมาเล่นเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายด้วยครับโอ๊ตยังเป็นวิงแบ็กทางด้านขวาครับ เช่นเดียวพี่เซลอสครับตรงกลางครับแม่เดี๋ยวต้องมาดูครับ เกมครึ่งแรกก็จะเริ่มแล้วครับ เป็นบางลำเจียกได้เกียร์ก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายอยู่ในชุดสีเขียวเหมือนเดิมครับ มี ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เราดักหลุดเดียวมาในวันนี้โอ๊ตโอ้โห โอกาสทองเลยครับ โอ้จังหวะนี้เลือกต้องบอกว่าถ้าแปเข้ามุมเนี่ยโอกาสให้ประตูมีสูงเลยเมื่อสักครู่หลุดเดียวครับ โอ้เป็นความผิดพลาดของกองหลังครับเมื่อสักครู่ ไปเสียบอลหน้าปากประตูครับหลุดเดียวมาสองคนจริงๆเมื่อสักครู่เลือกได้เลยแม่ใจร้อนไปนิดหนึ่งครับโอ้เสียดายครับจังหวะนี้เกิดจะเป็นโอกาสขึ้นนำทางด้านของยามินไปแล้วครับเริ่มมายังไม่ถึงนาทีเลยเมื่อสักครู่ เปิดลึกมาเสาไกลเอาแล้วบุกจังหวะนี้พิเศษรถ ไม่ได้ครับโอ้โหยามิน เหลือเชื่อจริงๆนะแม่สองจังหวะซ้อนๆมีโอกาสทองฝั่งเพชรเลยครับ โอ้ยเซรอนเมื่อสักครู่ทำยังไงก็ได้ให้บอลมันเข้าไปแต่ว่าพอพักอกแล้วดูว่ามีตัวมาบล็อกได้ทันครับ โอ้เปิดมาก็ยังไม่ติดครับ เปลี่ยนแกนสวยแล้วออกมาทางขวา โอ๊ตเปิดฉลับแล้วจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับมีเตะทิ้งขึ้นมา ช้างพักอกเอาครับโอเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาบอลยัง ประคองเกมขึ้นมาจังหวะนี้ไปได้หนึ่งคนฝ่าออกมาทางซ้ายโอ เปิดลึกแล้วก็จับบอลจังหวะนี้แบงค์ครับ บอลมันมาห่างตัวไปนิดหนึ่งครับ แล้วพี่ชัยรอดดูว่าบังเหลี่ยมนี้ยังเก็บได้ขอออกไปตั้งกันใหม่ทางขวา ให้มาเซลอตโอ้ดูว่าความใหญ่เจอกับบอลครับพยายามอ้อมหน้าอ้อมหลังแล้วดักบอลได้โอ้จังหวะนี้จะสวนกลับยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ นี่จังหวะไปดักบอลกลับมาได้ครับบางลำเจียกลองส่องไกลเลยครับเมื่อสักครู่ ให้ออกไปทางขวา ดูแล้วดูว่าจังหวะนี้หลุดขึ้นมา แก๊ปเปิดติดแล้วก็กรรมการไม่ว่าอะไรครับพยายามจะฟ้องว่าน่าจะเป็นแฮนด์บอลครับดูว่าบางเจียสวนกลับมาช้าง ซ้ายสุดมีประคองขึ้นมาโอ อย่างเคาะกันสั้นๆทางด้านซ้ายครับดูครับ โอเปิดเปลี่ยนแกนสวยออกทางขวาแบงค์จับแล้วตรงกลางมีเพื่อนรออยู่ ให้มาบอลโอ้โหจังหวะบอลมันมาจวนตัวไปหน่อยแม่พยายามจะตวัดยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับบางลำเจียก วันนี้เกมส่วนใหญ่นี่เริ่มมานี่ขึ้นทางด้านซ้ายค่อนข้างเยอะครับบางลำเจียก ให้ออกไปทางขวาโอ๊ต ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เปิดแล้วลูกนี้จับบอลไม่อยู่ครับแก๊ป ยังเป็นบอลของบางลำเจียกครับแบงค์ให้ขนานเส้นมาจังหวะนี้ช้างยังไปเก็บบอลกลับมาได้โอ้จังหวะจะคืนมาไม่ดีเซลอตดักบอลได้ตรงกลาง โอ๊ต แก๊ปแล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์มาจากด้านหลังครับ เนี่ยจังหวะนี้จะได้เป็นฟรีคิกบ้างครับ โอ้นอกจาก2โอกาสทองของทางด้านยามินเนี่ยหลังจากนั้นนี่โอกาสของทั้งสองทีมก็ดูเหมือนจะยังไม่มี ทีมไหนที่มีโอกาสชัดเจนเหมือนใน ช่วงต้นครึ่งเวลาแรกเลยครับ โอ้โหแล้วแม่ผู้สาวตูยังยืนตำแหน่งดีปัดทิ้งออกไปได้ครับ เปิดลึกขึ้นมาก็ยังเป็นพี่ดอนครับเก็บบอลได้โอ้หลอกสวยจังหวะนี้แทงต่อไปทางขวา โอ๊ตให้ติดแล้วจังหวะสองดูว่า3-4 คนของยามินแต่ลอดขาไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับว่าโอแปะมาทางขวาแบงค์เปิดลึกมาแล้วช้างหลุดมาจังหวะนี้จับ จังหวะแรกไม่ดีครับโอ้โหดู เมื่อสักครู่แล้วตวัดยิงเลยหรือว่าจับดีกว่านี้มีโอกาสครับ โอ้แย่มาสวยโอ๊ตไม่จะเกี่ยวหลบไม่ผ่านครับแล้วจังหวะนี้ได้ทุ่มอีกต่างหากครับบางลำเจียก โอ้ทุ่มเร็วเลยบอล ซ้ายมีขวามีต้องล็อกกลับมาตั้งกันใหม่ครับบางลำเจียก โอ้เป็นบอลครับ ให้มาช้างแปะมาทางขวาสวยจังหวะนี้แบงค์หลุดครับมีพื้นที่ตั้งป้อมแล้วก็โอ้โหลองส่องไกลเลยครับ <laughs> มีเวลามีพื้นที่เยอะจังหวะนี้ตัดสินใจยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับบางลำเจียก เล่นสั้นเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่ดอน ต้น ให้มายังติดดูนิดหนึ่งแล้วก็ได้ไปลูกทุ่มครับยามิน ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับพี่ดอนครับ ทิ้งบอลยาวมาเซลอสพักอกเบิร์ดมาสวยมานี่แก๊ปยิงแล้วบอลฉลับอีกแล้วครับโอ้โห ดูครับยังได้เป็นเตะมุมครับทางด้านขวาครับบาง ยามินครับ แก๊ปเปิดมาแล้วโอ้โหเซลอสเตะมือจังหวะนี้อ้น ยิงแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่ ผ่านกองหลังมาแล้วครับ ช้างให้มาโอ แต่หลอกแล้วฝ่าไปทางขวาแบงค์มีพื้นที่แล้วจังหวะนี้เอ้าแล้วสองคนไปแย่งกันเองจังหวะซ้าย เอ้าหลบไม่ผ่านครับโอ้โหบอลนิดเดียวเราจะสวนกลับมา แก๊ปบากไปทางซ้ายเซลอสโอ้ดูสองสามคนแก๊ปเปิดมาตู้เสาแรกแล้วเข้าซองแล้วเล่นเร็วเลยครับช้างมงตั้งกลับมา โอ้โหบอลลูกนี้ดูไปสะกิดขาตัวเองออกขวาออกข้างครับ แม่จังหวะพยายามจะจับเราเล่นต่อจังหวะสองเลยครับ โอนให้มาโอ๊ต พี่ดอนโอ๊ตจ่ายไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้โอ แม่แล้วไปใช้มือครับโอจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ นี่จังหวะไปใช้มือปัดนิดนึงครับ จังหวะ พยายามจะอ้อมไป แย่งบอลครับบางลำเจียกเสียเป็นลูกฟาวล์ครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับของยามินทางด้านขวา ยิงไกลแล้วโอ้โหจังหวะนี้ปัดชนคานนิดนึงครับเราออกหลังครับโอ้โหดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ทำได้ดีครับยามิน เกือบจะได้ประตูอีกแล้วนี่เฉียวไปเฉียวมา 2-3 รอบแล้วครับ เปิดลึกมาเอาตรงกลางหม่งเคสต่อได้เสาสอง เปิดแล้วฉลับจังหวะสุดท้ายออกข้างครับเสียไม่ลูกทุ่มให้กับบางลำเจียกครับ มีย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ มองไกลแล้วไม่รู้จะจ่ายให้ใครให้มาตรงกลางสวยครับโอ ล็อกแล้วเสียฟาวเลยครับแม่จังหวะนี้ เสียเป็นฟรีคิกบ้างครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับอยู่ที่บอลที่เป็นบอลครับ บอลโอ้โห พยายามจะใส่ให้มัน ต้องบอกว่าเน้นความแรงไว้ก่อนครับเมื่อสักครู่แต่ทิศทางมันไม่มาครับ ตัวยังจะยิงยัดเลยครับบอลแต่ว่าจังหวะสุดท้ายหลุดออกไปนอกกรอบเยอะเลยครับบอลผิดเหลี่ยมไปนิดหนึ่งครับ เซลอตยัดมา โอ๊ต โอ้จะกระดกต่อไม่ดีครับ ช้างแล้วก็กรรมการไม่ว่าอะไรให้เป็นลูกทุ่มกับ Yamin ครับ เป็นบางลำเจียกครับเมื่อสักครู่ได้ทุ่มครับ Yamin เมื่อสักครู่พยายามจะเล่นเร็วครับ มีย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ ให้มาบอลจังหวะนี้ดูว่าสปีดโอ้โหดูว่าไปได้สองสามคนจ่ายมาแล้วยัดมาจังหวะสุดท้ายไม่ผ่านครับยังได้เป็นเตะมุมครับ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ทิ้งบอลยาวมาดักได้แล้ว จังหวะนี้ ไม่แล้วจับบอลหลุดออกข้างไปเองครับบางลำเจียก Yamin เล่นเร็วเลยครับโอ๊ต ยิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบครับมาจังหวะนี้ได้ลองวอลเล่ดูครับ เปิดฉลับ แล้วน่าจะแตะต่อลูกนี้ไม่ได้ครับเข้าสองผู้สาประตูแล้วเล่นเร็วเลยครับคุณมีน ให้มาซ้ายโอ สับหลอกอยู่แล้ว ดูว่าเพื่อนไม่ขยับขึ้นไปข้างหน้าครับโอก็รอจ่ายอยู่ให้มาตรงตัว โอจังหวะแรกลูกจับบอลไม่ดีครับแล้วลูกนี้ ปั๊มบอลกันอยู่จังหวะซ้ายปั๊มกลับมาได้หรือเปล่า Yamin จังหวะนี้ดูว่าไปได้ด้วยทางขวาแก๊ป สามคนแล้วไม่ได้จังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับจังหวะมาแข้งจากด้านหลังครับ เราจะเปลี่ยนใครครับสำหรับบางลำเจียกตอนนี้กัสมาแล้วครับ กัสนี่เดี๋ยวดูว่าจะช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนครับนี่เป็นตัวลุกอีกคนครับกำลังสำคัญของบางลำเจียกครับ ฟรีคิกของ Yamin ครับ โอ้โหคราวนี้ยิงไม่ได้ลุ้นครับหลุดกรอบไปเยอะครับ ครับการสัมผัสแรกครับ ช้าง เปิดเปลี่ยนแกนสวยครับขึ้นมาทางขวา แบงค์ จับบอลพลิกลูกนี้ดู บอลยังถูกขีกอยู่แล้วจ่ายมาไม่ได้ครับบางเจียกดักกลับมาได้ครับบอล ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับกัสโอ้ใครไม่ดีแล้วจังหวะจะโต้กลับขึ้นมา3คนนะ3-2ก็บางอยากเอ้าแล้วต้องหูยิงฉีดยาลูกนี้ ยังเซฟได้สวยผู้ต่อตู้บางลำเจียก เมื่อสักครู่นี้ตำแหน่งไม่ดีโอกาสเรียบร้อยมีเลยแล้วสำหรับบางลำเจียกไปเสียบอลครับจ่ายติดแล้วโดนโต้กลับมา ยังได้เป็นเตะมุมครับยัดมาเอาแล้วยิงตามน้ำลูกนี้เสาแรก โอ้ดูว่าจะสวนกลับว่าบางลำเจียกโออยู่ที่บอลโอ้จับบอลยาวไปหน่อยแต่ปั๊มบอลหน่อยสุดท้าย ช้างฝืนไว้ครับโอ แล้วเสียฟาวล์แม่จังหวะนี้มาจากด้านหลังครับพยายามจะหมุนอ้อมครับ มาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของบางลำเจียกครับอยู่ที่บอลที่เป็นกัสครับ ยิงแล้วแม่จังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ ติดบล็อกแล้วจะสวนกลับมาบางเจียตรงกลางโอ้จ่ายบอลแรกยาวไปนิดนึง ช้างจ่ายทะลุช่องสวยแล้วแบงค์เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ทำท่าจะส่งเข้าในนี่ผู้เล่นของ Yamin ครับไปดักตรงกลางครับเรียบร้อยเลยครับแม่ลูกนี้ถือโอกาสยิงเสาแรกครับ โอ้โหนี่ทำชิ่งกันสวยบางลำเจียเซตนี้ครับ โอ้เท้าสู่เท้าครับแม่ทำได้เยี่ยมแล้วก็เรียบร้อยจนได้ครับ ดักกลับมาได้ครับ Yamin โอ้ตอนนี้ประตูแรกมาแล้วครับเป็นของบางลำเจียกครับขึ้นนำอยู่1-0แล้วครับโอ้ตอนนี้ สกอร์แรกมีแบบนี้ก็ถือว่าลูกเกมต่อไปก็น่าจะสนุกครับ โอ้ เปิดเปลี่ยนแกนสวยแล้วออกไปทางขวาแบงค์ กัด ให้กับทางซ้ายบอล
ที่ไอ้แก๊ง
อ๋อสีพ่อมัน มันก็ไม่ใหม่ มันก็ใหม่นะเพิ่งมันเพิ่งออก
ออกมากี่สีบ้างวะ
เยอะแล้ว
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ตัว Predator ใช่ป่ะไม่ได้
ล่า
S ใช่ป่ะ
ไอ Predator LZ ของเจลาดมันรุ่นเจลาดไอ Predator แหละแต่ว่ามันเป็น LZ แล้วมันเปลี่ยน เดี๋ยวมันจะออกใหม่แล้ว
เปลี่ยนลายใหม่เลย
เปลี่ยนใหม่เลย ให้มาแล้วยิงโอ้โหยังไม่ติดบล็อกครับแถวสองจะเป็นยามินครับกลับไปตั้งกันใหม่ที่ผู้สาประตู ทิ้งบอลยาวขึ้นมาไป แล้วก็บอลยังลอยอยู่ว่าจังหวะนี้บัง โอ้ไม่ออกด้วยครับแล้วสวนกลับมาก็ยังเป็นยามินครับ ดอนให้มาอ้าวแล้วจังหวะสุดท้ายกัดปล่อยออกข้างครับ ให้มาจังหวะนี้บอลดูครับ แล้วไปได้ด้วยครับบอลให้มาติดบล็อกนิดนึงแล้ว แบงค์ดักบอลได้ล็อกโอ้โหไม่ผ่านจังหวะสองโอ้โหไม่เตะติดมุดเดียวกันเอง แล้วถ้าสวนกลับมาเตะฉลับอีกครับ กัด ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้ดูว่าบางเจียตอนนี้กลับมาครองบอลได้ค่อนข้างดีแล้ว เริ่มจะตั้งเกมของตัวเองได้มากขึ้นครับ กัด จังหวะนี้เอ้ารับได้ด้วยจังหวะกัดแทงออกมาซ้ายจับแล้วโอ้โหบอลลูกนี้จังหวะแรกจับบอลไม่ดีครับ โอ้แล้วจับดีๆนี่มีโอกาสเลยเมื่อสักครู่บางลำเจียกครับโต้เร็วขึ้นมา3คนครับ โอ้โห ไม่ได้ครับกัดแม่ล็อกจังหวะคนแรกมาสวยเหลือเกินครับ ดูครับจังหวะยิงเนี่ยสุดท้ายไม่ตรงกรอบเองครับแล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับ ถอดเอาแบงค์ออกมาผู้ทำประตูให้ขึ้นนำให้กับบางลำเจียกครับ ส่งตัวลงมาตอนนี้สำหรับบางลำเจียกมีการสลับตำแหน่งครับเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยครับทีมยัดทางด้านขวา โอ้จังหวะนี้ให้กันไม่ดีครับยามิน ยังได้เป็นลูกทุ่มครับบางลำเจียกทางด้านขวาครับ
ที่เห็นมันเป็นสีชมพู สีชมพู
แล้วจังหวะนี้ยังฝืนไปได้ดูครับจับลงกลับมาแล้วไหลมาทางขวาเซลอสมองไกลแล้วเปิดลึกมาลูกนี้ไม่ได้ครับแม่ย้อนหลังเพื่อนไปนิดหนึ่งครับ จังหวะจะสวนขึ้นมาเราจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับ เช่นเดียวกับยามินครับ โอ้บางลำเจียกตอนนี้ถอดออชาออกมา ตอนนี้น่าจะขยับซัดขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์แล้วครับ โอ้บอลจ่ายไม่เอาแล้วจังหวะสองดักบอลได้วันนี้ไหลไม่ได้ครับโอ้โหยังดักบอลไม่สวยครับยามิน เซลอต โอ้สองคนจังหวะนี้ย้อนกลับได้ครับดอนฝากเปลี่ยนแกนมาขายสวยครับจังหวะนี้โอ๊ต ตัดเข้าในแล้วจ่ายโอ้โหไม่ทันรู้อีกครับแม่จังหวะนี้มาเป็นช่องเลยครับ เซลอต เปิดยัดมาเอาแล้วจังหวะนี้ปั๊มกันอยู่จังหวะท้ายโอ้โหยิงได้แต่ไปติดบล็อกแล้วจังหวะสองไม่ออกเตะขึ้นหน้ามาก็ไม่มีใครครับ แถวสุดแถวสองนี่ยังเป็นยามินครับเก็บบอลจังหวะนี้ได้ครับ เซลอต โอ้ดึงหลอกสวยจังหวะนี้ แล้วโอ้ดูว่าสองสามคนยังไปได้ครับยามินเปิดเอาชันแลบ โอ้เตะกลับมาทางซ้ายไม่มีใครครับแล้วดูว่าบอลรูปร่างเล็กกว่าครับ โอ้เตะทิ้งขึ้นมากรรมการโอ้ไม่ว่าอะไรครับแบบนี้ให้เล่นต่อ ซัด ยิงไกลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับ โอ๊ตออกจ่ายไม่ดีจังหวะนี้โอ้โหจะไปแม่ไขว้อ้อมหลังลูกนี้ไม่ดีครับ แล้วยามินดักกลับมาได้เซลอตดูว่าโอนี่ประกบติดเลยตัวเล็กกว่าก็จริงนะแต่ค่อนข้างขยันครับโอไล่บอลทุกจังหวะครับ เปิดเปลี่ยนแกนจังหวะนี้ บังแล้วกรรมการให้ฟาวล์แม่จังหวะไปค้ำกันครับ
ตายดิหน่อยตายดิ
โอ้มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของยามินครับ โอ้โห ข้ามกำแพงมาได้แต่ก็ไม่ตรงกรอบครับ เดี๋ยวน่าจะตั้งเตะจากปากประตูครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ โอ้แล้วโอไปได้ครับตอนนี้ลุยมาทางซ้ายจับบอลแรกโดนปั๊มแล้ว ซัดยิงติดบล็อกจังหวะสอง ดักกลับมาได้ Yamin คืนมาที่ผู้รักษาประตู ทิ้งบอลยาวออกมาทางซ้ายครับแก๊ป โอ้โหดูว่าตัวประกบติดแล้วเอาผิวหลบมาได้จังหวะที่แทงต่อมาแล้วย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยครับดูจังหวะสุดท้ายครับเกือบจะได้เหมือนกันครับ Yamin มุมย้อนกลับมาเซลอสปล่อยบอลเอาแล้วจังหวะนี้เสีย โอ้2-2บอลฝ่าทางซ้ายมีน ยิงแล้วโอ้โหตรงกรอบด้วยแต่ว่าก็ยังตรงตัวผู้รักษาประตู แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห